มาพันทุ่นกันเลยครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวจะเขียนวงจรให้นะครับ เป็นการพันขนานนะครับ ลงห้านะ ก็ เราก็จะเกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวซี่หัวคอมอย่างนี้อ่าเราก็จะนับเป็น ซี่ตัวนี้เป็นซี่ที่หนึ่งนะครับ ซี่ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่า เราก็จะโค้งมาตรงนี้ พันให้ได้ยี่สิบสามรอบนะครับ ใช้เบอร์ยี่สิบสามนะ พอพันครบยี่สิบสามรอบปุ๊บ ก็จะเกี่ยวซี่ที่สองนะครับ ซี่ที่สองนี้นะครับอ่า พอเกี่ยวที่สองปุ๊บ ก็จะมาลงร่องสล็อต ตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้ก็เป็นสล็อตที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะไปลงสล็อตที่หกนะครับ พอหกพันครบ เสร็จปุ๊บ ก็จะมาเกี่ยวนี่นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะพันขนานเหมือนกัน ตัวนี้ขนานเราก็จะนับแบ่งกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า ถ้าขนานเราก็เอาตัวนี้เป็นหนึ่ง เริ่มหนึ่งฝั่งสีแดงนะครับ มันใช้สิบซี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เอาอีก อีกซี่หนึ่ง ห้า นะครับ อย่างนี้นะ อ่ะ เราก็จะมาเริ่มตัวนี้ ตัวนี้ก็จะ เดี๋ยวพันตรงนี้ให้เสร็จก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นะ ตัวห้าเนี่ยมันจะจบ จบที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่ม อ่า เริ่มขนานนะ ขนาน ขนานก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะคือแบ่งครึ่งกันนะครับ อ่า พันให้ครบ ยี่สิบสาม รอบนะ แล้วก็ขึ้นมา พันให้ครบ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มพันกันเลย เบอร์ยี่สิบสาม สองเส้น เราเบอร์ยี่สิบสามนะ
คลิปนี้เป็นคลิป อธิบายวงจรนะคะ เดี๋ยวมีคลิปเต็มให้ดูนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็กดรับชมได้เลยนะ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวนะคะ สองนาทีกว่านะ ช่างทองอธิบายวงจรพันทุ่น ดี ซี ไดโว ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ โอเค ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างทองด้วยค่ะ